มา จะโลกัง ทิปติ สัมปติ กา อัญชลีอัน ทิวรังอายาจทา สันติทาสันตา ปาราชา คาชาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ท้าวสัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิสังดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหา นมัสการประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคมชุลีบาทพระสัมมา ขอ พร อันประเสริฐวรเลิศมโหฬารปวงสารในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมรักสุธรรมาสอันรู้จี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม กราบนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา อันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรม เท นาและวาที เพื่อให้สำเร็จผลแด่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเทินกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจจโยติ ขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ด้วยเสียงกล่าว ขอโอกาสพระเถระนุเถระคณะสงฆ์ มีหลวงพ่อพระครูปิยวรธรรม รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานเป็นต้น ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านในโอกาสต่อไป ขอเชิญชวนพวกเราทั้งหลายเอามือวางไว้ที่ตัก เอาสติไว้ที่หู ตั้งจิตตั้งใจเงียโสตประสาทรองรับพระธรรมเทศนาที่หลวงพ่อจะได้แสดงในโอกาสต่อไปนี้ ตามสมควรแก่เวลาในโอกาสนี้เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มเติม ให้เราทั้งหลายได้นั่งขัดสมาธิ นั่งภาวนาฟัง นอกจากเราจะได้บุญด้วยการทำกองกฐิน เรายังได้บุญเพิ่มคือการรักษาศีล เมื่อเราได้บุญเพิ่มในการรักษาศีลแล้วเพื่อมันเต็มทั้งสามประการ ก็ให้เราทั้งหลายได้เจริญภาวนาไปด้วย เราเห็นกองกฐินทั่วไปที่ทำกันส่วนมาก เราก็จะมีการเจริญพุทธมนต์เสร็จพระกลับบ้านไป เราก็กินข้าวกินน้ำธรรมดา แต่นี่เพื่อให้บุญมันเพิ่ม เพื่อเป็นบารมีแก่ทางเจ้าภาพ และก็ญาติโยมทั้งหลาย เนื่องในวันนี้คุณพ่อประไมสารบัว พร้อมด้วยลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง แล้วก็ญาติโยมพี่น้องชาวบ้านเค็งใหญ่ของเราทุกหมู่บ้าน ได้ร่วมจิตร่วมใจตลอดถึงสายบุญสายธรรม ได้ตั้งกองบุญกองวัดกุศลเรียกว่ากองกฐิน ภาษาบ้านเราเรียกว่ากาลทาน เป็นทานตามกาลตามเวลาปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว ตั้งแต่กลางเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสอง เมื่อหมดหน้าที่นี้ไปก็จะไม่มีกฐิน เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ปีนี้ถือเป็นบุญเป็นบารมี ของคุณพ่อประไม สารบัว ที่ได้สร้างกองกฐินสร้างบุญสร้างกุศล สร้างกฐินถวายที่วัดเค็งใหญ่ของเรา โดยอาศัยลูกอาศัยหลานผู้เป็นลูกเป็นหลาน ที่คุณพ่อคุณแม่ได้เลี้ยงเจริญเติบโตมา จนเป็นเท้าเป็นนางมีหน้าที่การงานทำ เมื่อมีหน้าที่การงานทำแล้ว ก็คิดถึงบุญถึงกุศลถึงบารมีของพ่อ ตั้งจิตตั้งใจทำบุญให้พ่อ โบราณเขาเรียกว่าแปลงทางไปสวรรค์ หรือโบราณเขาบอกว่าลูกบวชแล้วจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ คุณพ่อประไมไม่ได้บวชลูกชาย ลูกชายทำงานราชการ ลูกสาวทำงานราชการ ไม่ได้ห่มผ้าเหลือง แล้วก็จะเรียกว่าบวชได้ยังไง การบวชนั้นมันมีอยู่สองประการ ประการที่หนึ่งเรียกว่าบวชกาย ประการที่สองเรียกว่าบวชใจ บวชกายนี้คือโกนผมห่มผ้าเหลือง อันนี้เขาเรียกว่าบวชกาย ต้องมีอุปัชฌาย์เป็นผู้บวช มีคณะสงฆ์เป็นผู้รับรอง แต่การบวชใจนั้นไม่ต้องมีอุปัชฌาย์ พ่อเป็นอุปัชฌาย์ แม่เป็นอุปัชฌาย์ คุณพ่อประไมสารบัว พร้อมด้วยภรรยาผู้เป็นคุณแม่ เป็นอุปัชฌาย์ให้ลูกสอนลูกสอนหลานบวชลูกบวชหลาน พ่อเอาอะไรบวช พ่อเอาศีล พ่อเอาธรรม พ่อเอาจารีต พ่อเอาประเพณี พ่อเอาคุณงาม พ่อเอาความดี ที่พ่อมีพ่อพาสร้าง พ่อพาทำ พาลูกพาหลานสร้าง พาลูกพาหลานทำ ให้ลูกรู้ว่าอาชีพหน้าที่ของเราคืออะไร พ่อนั้นไม่ได้อยู่กับลูกต่อหลานตลอด วันหนึ่งพ่อก็ต้องจากลูกจากหลานไป คุณพ่อประไมท่านสอนลูกสอนหลานบอกลูกบอกหลานเอ้ย บอกว่า พ่อนี้ไม่ได้อยู่กับเจ้านาน อีกหน่อยพ่อก็จากลูกจากหลานไปแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่พ่อจะมอบให้ก็คือลูกจะต้องเอาแบบเอาอย่างของพ่อ พ่อทำเลี้ยงลูกอย่างไรทำอย่างไรถึงทำให้ครอบครัวให้ลูกมีความสุข ให้ลูกดูเอาเป็นตัวอย่าง พ่อบวชกายบวชใจ ก็พ่อบวชใจลูกบวชใจหลานสอนลูกสอนหลาน จนลูกจนหลานเอาแบบเอาอย่างตั้งจิตตั้งใจทำการทำงาน เรียนหนังสือหนังหาจนได้เป็นเจ้าคนนายคนมีหน้าที่ราชการทำ บัดนี้ลูกหลานทั้งหลายเหล่านั้น ได้ซาบซึ้งน้ำจิตน้ำใจของคุณพ่อ ที่พ่อเลี้ยงมาแม่เลี้ยงมาก็เลยมาปรารภว่าเอ๊ะพ่อเราแก่แล้วแม่เราแก่แล้ว ควรเราจะแปลงบุญให้พ่อแปลงทางสวรรค์ให้พ่อจูงพ่อจูงแม่เราขึ้นสวรรค์ บางคนไปจูงพ่อตอนตาย พ่อตายแล้วค่อยทำบุญให้ แม่ตายแล้วค่อยทำบุญให้ อันนั้นไม่รู้ว่าท่านจะได้รับหรือเปล่า แต่ลูกแต่หลานของคุณพ่อประไมมาคิดว่าในขณะที่พ่ออยู่กับเรานี่แหละ เราจะแปลงใดจะสักอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาในปีนี้ ขอเป็นเจ้าภาพกฐินสร้างกฐิน เพื่อเป็นการตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ตลอดถึงสร้างบารมีให้แก่ตัวเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้จึงได้มีการสร้างบุญสร้างกุศลตั้งกองกฐินขึ้นณวัดเค็งใหญ่ของเรา ในโอกาสนี้ก็ได้ชักชวนญาติโยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงสายบุญสายธรรมผู้ใคร่ในศีลใคร่ในธรรมทุกท่านทุกคน ให้เราทั้งหลายได้มารวมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อร่วมบุญร่วมกุศลสร้างบารมีสร้างคุณงามความดีให้แก่ตัวเอง นอกจากลูกจากหลานของคุณพ่อประไมได้แปลงบุญแปลงกุศลสร้างกฐินให้พ่อแล้ว เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเราได้บอกบุญบอกกุศลแก่ลูกแก่หลานญาติโยมพี่น้อง ผู้เป็นสายบุญสายธรรมเราทั้งหลาย ได้มาร่วมกันในวันนี้ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นทำไมเราจึงจะต้องสร้างบุญ ทำไมเราจะต้องสร้างกุศล บุญมันคืออะไร กุศลมันคืออะไร คุณงามความดีญาติโยมพี่น้องทั้งหลาย เราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ตอนนี้เรามีร่างกายสมบูรณ์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนเพราะอะไร ก็เพราะบุญเก่าของเราเคยสร้างมา เกิดมาในโลกนี้เรามีเงินมีทอง ทำมาค้าขายหาอยากหากินเจริญรุ่งเรืองเพราะอะไร ก็เพราะบุญเก่าเราสร้างมา เกิดมาในชาตินี้เรามีสามีดี มีภรรยาดี มีลูกเต้าดีเพราะอะไร ก็เพราะบุญเก่าเราสร้างมา เพราะฉะนั้นคำว่าบุญเก่านี้คือมันเป็นของชาติก่อน มาแต่ชาติก่อนภพก่อนบุพเพกตปุญญาตา เราเคยสร้างสมไว้เคยทำไว้วันนี้คุณพ่อประไมมีลูกดีลูกหลานดีมีหน้าที่การงานดีเพราะอะไร เพราะว่าคุณพ่อเคยทำบุพเพกตปุญญาตาเคยสร้างบุญสร้างกุศลมา ญาติพี่น้องที่นั่งอยู่นี้ก็เหมือนกันเราเกิดมาเพราะบุญเก่าสั่งสมมาจึงให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีบุญญาราศีมีบารมีมีการมีงานทำมีเงินมีทองใช้สอย ไม่ลำบากลำบนก็เพราะบุญเก่า ในเมื่อบุญเก่าเป็นเครื่องค้ำชูบุญเก่าเป็นเครื่องดลบันดาลให้เราทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญอยู่ เพื่อให้บุญมาเพิ่มขึ้น เพื่อให้บารมีเพิ่มขึ้น เราทั้งหลายจึงได้ร่วมจิตร่วมใจกัน มาแปลงบุญแปลงกุศลแปลงทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในโลกนี้ ให้เป็นบุญส่งเสริมไปในภายภาคหน้า ทำไมต้องแปลงบุญ เพราะว่าโภคสมบัติที่เรามีอยู่นี้ มันเป็นของประจำโลก เงินทองก็เป็นของประจำโลก สิ่งของสมบัติก็เป็นของประจำโลก แม้แต่ร่างกายของเรายาววานาคืบที่เราได้มาจิตใจอาศัยอยู่นี้ ก็เป็นของประจำโลก วันหนึ่งเราจะต้องป่วย วันหนึ่งเราจะต้องไข้ วันหนึ่งเราจะต้องเจ็บ และวันหนึ่งเราจะต้องตาย โภคสมบัติทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีอยู่นี้ วันหนึ่งเราจะต้องจากเขา หรือไม่เขาก็ต้องจากเรา ตามกาลตามเวลาของมัน แลกเปลี่ยนเป็นเงินต่างชาติ เป็นเงินต่างประเทศ เป็นเงินดอลเงินสหรัฐ เงินญี่ปุ่น เงินเกาหลีก่อน เราถึงจะไปใช้สอยในประเทศเขาได้ฉันใด บุญกุศลของเราก็เหมือนกัน เงินทองของเราก็เหมือนกัน มันเป็นของประจำโลกใช้อยู่ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณพ่อป้าไหมพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้อง ตลอดถึงญาติโยมทุกคน เรามาสร้างกองกฐินวันนี้ เรามาร่วมแปลงบุญ พูดง่ายๆก็คือแลกเปลี่ยนเงินทอง ถ้าไปเกาหลีก็แลกเงินเกาหลี เพราะฉะนั้นบุญกุศลของเราก็เหมือนกัน ตอนนี้เราเอาของที่มันมีอยู่จากประจำโลกที่เราไปกับเราไม่ได้ มาแปลสภาพให้มันไปกับเราได้ แปลอย่างไร แปลอย่างที่คุณพ่อพร้อมด้วยญาติโยมพี่น้องทั้งหลายกำลังทำอยู่นี้ เราเอาเงินเอาทองเอาทรัพย์สมบัติที่เรามามีอยู่นี้ มาแปลงสภาพน้อมถวายเป็นงานกฐินถวายพระไตรแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นพระกฐินตลอดถึงจตุปัจจัยไทยธรรมบริวารทุกอย่าง สิ่งที่เราถวายวันนี้เราทำวันนี้ พระที่เราถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ใช้ประคับประคองกายของท่าน เงินทองสิ่งของบริวารที่เราถวายมาแต่พ่อแต่แม่เราสร้างไว้ หลวงพ่อพระครูวาจีธรรมรสหลวงปู่เรา ท่านได้พาลูกพาหลานสร้างแปลงไว้ ถามว่าหลวงปู่ท่านเอาศาลาไปด้วยไหมก็เปล่า เมื่อท่านไปท่านก็ไปแต่กายท่าน แต่ศาลาหลังนี้ใครได้ใช้ประโยชน์ก็ลูกก็หลานก็พี่ก็น้องญาติโยมทุกท่านเป็นคนใช้ หลวงปู่ก็ไม่ได้ใช้ หลวงปู่ก็ไปเฉพาะบุญที่หลวงปู่สร้าง เพราะฉะนั้นประโยชน์ก็เหลือให้ลูกให้หลาน ดังนั้นญาติโยมพี่น้องทั้งหลายในวันนี้สิ่งที่เราทำไว้ ในกฐินวันนี้ที่เราบริจาคแล้วแปลสภาพให้มาเป็นบุญเป็นกุศล ของที่เราสร้างไว้นี่มันก็จะเป็นคนอื่นมาใช้ เงินทองที่บริจาควันนี้อาจารย์พระครูน้อยท่านก็จะไปแปลสภาพสร้างวัดสร้างวา สร้างประโยชน์ไว้ถามว่าท่านเอาไปด้วยไหมก็เปล่า เมื่อถึงกาลถึงเวลาท่านก็ไป แล้วของนี้มันก็อยู่ใช้ทั่วคู่บ้านคู่เมืองไป แล้วอะไรล่ะที่สิ่งที่เราไปได้ ก็คือบุญกุศลคือจิตใจอันดีวันหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าคุณพ่อป้าใหม่ก็ดี ญาติโยมที่นั่งอยู่นี่ก็ดีลูกหลานพี่น้องก็ดี คนทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้เราจะต้องแก่แก่แล้วจะต้องเจ็บเจ็บแล้วจะต้องตาย ไม่มีใครที่จะหลีกหนีตัวนี้ไปได้วันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราป่วยลง นอนอยู่เตียงพยาบาล คุณหมอเอาสายยางเข้าทางปากทางจมูก ผ่าตัดโน่นผ่าตัดนี่ช่วยพยายามช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายหมอไม่สามารถที่จะช่วยได้ ถามว่าตอนนั้นลูกหลานช่วยได้ไหม หมอช่วยได้ไหม หมอไม่มีโอกาสจะช่วยแล้วหมดปัญญาแล้ว ลูกหลานจะช่วยอะไรอะไรได้ไหม ตอนนั้นลูกหลานป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลเช็ดตนเช็ดตัวให้ทุกอย่าง ลูกหลานทำได้แค่นั้น แล้วอะไรจะเป็นเครื่องทำต่อไปตอนนั้น หน้าที่หมอหมดแล้ว หน้าที่ของลูกของหลานหมดแล้ว ทำได้แค่นั้น แล้วอะไรจะเป็นเครื่องทำต่อไป ตอนหายใจเบาลงเบาลงหมอบอกว่าบัดนี้คุณพ่อ จะอยู่กับลูกกับหลานได้ไม่นานแล้วเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้ หมอหมด วิชาที่จะทำแล้วให้ลูกให้หลานทำใจเถอะ ตอนนั้นคุณพ่อจะพึ่งลูกไม่ได้จะพึ่งเป็นลูกเศรษฐีเกิดคนเป็นคนมีเงินมีทองด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละเขาจึงเรียกว่าบุญบุญจึงเป็นที่พึ่งของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อยู่ในโลกนี้ถ้าเราทำบุญบ่อยๆเราก็เป็นที่รักของพี่ของน้อง เมื่อตายไปแล้วบุญก็เป็นที่พึ่งของเรา เพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมพี่น้องทุกคน ที่เราทั้งหลายได้มาสานต่อมาช่วยกันทำบุญทำกุศลในวันนี้ ให้เราได้มีความภาคภูมิใจ ชีวิตของเรานั้นมันไม่มีอะไรแน่นอน หลวงพ่ออยากจะฝากไว้ว่าให้เราตั้งจิตตั้งใจสร้างคุณงามความดี และอย่าน้อยอกน้อยใจในบุญกุศลน้อยอกน้อยใจในบารมี บางคนเราทำดีมาตลอดชีวิต แต่ว่าบังเอิญทำแล้วมันมีประสบปัญหาชีวิต เป็นเรื่องเป็นราวเป็นหนี้เป็นสินบางทีเป็นโน่นเป็นนี่ เราน้อยเนื้อต่ำใจโอ้ยสร้างบุญสร้างกุศลมา ทำคุณงามความดีกับพ่อทำคุณงามความดีกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาตลอด ทำไมบุญไม่ช่วยทำไมบารมีไม่ส่ง ทำไมต้องเป็นหนี้เป็นสินทำไมต้องมีเรื่องมีราวทำไมต้องเป็นโน่นเป็นนี่ หลวงพ่อขอบอกว่าเราอย่าไปน้อยอกน้อยใจเพราะเรื่องเหล่านี้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของกรรมเก่าบุญเก่าของเราบารมีเก่า กรรมมันมาตัดรอนเก่า ใช้หนี้ให้มันหมดซะ อย่าไปน้อยอกน้อยใจ อย่าไปเสียอกเสียใจ แต่เราสร้างบารมีใหม่เพิ่มให้มันเต็ม ถ้าพูดสั้นๆก็เหมือนกับน้ำเก่าที่มันเน่าเหม็นอยู่ แต่เราเติมน้ำใหม่ลงไปเยอะๆ ให้น้ำใหม่ลงไปเรื่อยๆ ไม่ช้าไม่นานน้ำเก่าที่มันเหม็นก็จะแปรสภาพไม่เน่าไม่เหม็น ก็จะกลายเป็นน้ำใสฉันใด บุญกุศลบารมีคุณงามความดีที่เราสร้างบารมีที่เราทำบ่อยๆ มันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มเติมอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญกับญาติกับโยมทุกท่านทุกคน คุณพ่อละไมสารบัวพร้อมด้วยลูกหลาน และญาติธรรมสายบุญทุกท่านทุกคนเด้อ ขออนุโมทนาบุญให้เราทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจทำ สร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆ ใครจะว่ายังไงทำยังไงก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา หน้าที่ของเราอบรมสั่งสอนตัวเองให้ดีแล้วเราจะมีความสุขความเจริญ ในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ขอบุญกุศลบารมีคุณงามความดี ที่เราทั้งหลายได้สร้างมาจงดลบันดาลให้คุณพ่อ ละไมสารบัวพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องและก็คุณตาคุณยาย คุณพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านบ้านเค็งใหญ่ของเราทุกคนตลอดถึงพี่น้องสายบุญสายธรรมทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปแล้วโดยชอบประกอบแล้วโดยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ